นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา โสกายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปโยตังโรปารมณังวาสัทธารมณังวาอาสารมณังวาโพธาปารมณังวาธรรมารมณังวายังยังวาปัตถปัจจโยปัจฉาชาตปัจ อาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจ มาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิป
สรัง ทุกขังอนิจจังทุกขังอนัตตาสักจังอรัตนังกโล มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา โสกายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมาสุขา เวทนายสัมปยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนวะวิปากนาวิปากธรรมธรรมา โอปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังขตาธรรมาอุเบกขาสังขตาธรรมา
ปรปะ ตาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะสังสาธุ
ในลำดับต่อไปพระสงฆ์จะได้สวดอภิธรรม เจ็ดคัมภีร์ ขอญาติโยมทั้งหลายตั้งใจสดับรับฟัง เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลสืบต่อไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตาธรรมะกตเมธรรมะกุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปโยตังโรปารมณังวาสัทธารมณังวาอาสารมณังวาโพธาปารมณังวาธรรมารมณังวายังยังวาปนราปทาสมิงสมเยปัสโสโหติอภิ โหติเยวาปนาทาสมิงสมเยอัญเยปิอธิปติจัสโมปันนาโรปิโน
ธัมมาอิเมธัมมากุศลา
ปัญจขันธาโรปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโททัสสะกตโมโรปขันโทยังเกจิโรปังอติตานาคตปัจจุบันนังอาชาตังวาปฏิตังวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังตุเลวาสันติเทวาตเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิเตตวายังโวจติโรปะกันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสัง งหิตังสังหิเตนะสังฆตังอสังหิเตนะสังฆ
หิตัง
สัมปโยโกวิปโยโกสัมปโย
เตนะวิ
ปโยตังวิปโยเตนะสัมปโย
ตัง
อสังหิตังสัพพัญญาติโยขันธปัญญา
ติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินท
ริยปัญญาติโภคลปัญญาติสมายวิโมตอสมายวิโมตโตโกปธัมโม
อโก
ปธัมโมปริหานธัมโม
อปริหา
นธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณา
บาโพ
ปโทจโนโกตระโพปโย
ปรโต
อภโยปรโตปาปากมโนอปาปา
มโนนิย
โตอนิยโตปฏิปันนโกภเล
ปิโตอรหังอรหันตายปฏิปันโน
ปุคโลปลาปาติสาติกาตปรมาเท
นาติ
อามันตายโยสาติกาโตปรมา
โต
ตโตโสปุคโลปลาปาติสา ปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเปอา
จานา
ทินิกานาติปุคโลปลาปาติสา
ติกา
ปรมาเทนาเทนวาตเรวาตา
เทโยสัจจิกาโตปรมันโตตโตโสภุคโลอุปลาปันติสัจจิกาตปรมันเทนาติมิจจา
เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศล
มุลาเยว
วาปนากุศลมุลาสาเพเตธรรมา
กุศลา
เยเกจิกุศลธรรมาสาเพเต
กุศล
เลนะเอกมูลาเยวาปนากุศล
เลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา
เหตุปัจจโยวรามณปัจจโยอธิปติปัจ
จโย
อนันตรปัจจโยสมนันตรปัจ
จโย
สหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจ
จโย
นิสยปัจจยปัจ
จโย
ปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจ อาเสวนปัจจโยกามปัจจโยวิปาก
ปัจจโย
อาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจ มาคปัจจโยสัมปโยตปัจ
จโย
ปโยตปัจจโยอาทิปัจจโย
โยวิ
คาตปัจจโยอวิคาตปัจจโย
ออกแล้ว ที่ร่ม ย่านร่มเลยออกไปทางนอก
Sabbe sattā maranti mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. ป่าคำชน วัดป่าคำชนมาจากองค์ วัดป่าคำชนมาหกองค์ วัดทรงสิริมา มาเก้าองค์ เก้ากับหกเป็นเท่าไหร่แล้วเนาะ 15 ช่วงที่จะต้องแสวงหาบุญเด้ ญาติโยม หาบุญหากุศล ใฝ่ฝันวัดเข้าวัดเข้าวา ฟังเทศน์ฟังธรรม จำศีลภาวนา เป็นบั้นปลายชีวิตเนาะ เป็นวัยสะสมบุญกุศลต่อไป วัยเบื้องต้นเป็นวัยม่วน กำลังม่วน กำลังซื่น กำลังเที่ยว กำลังเล่น วัยปานกลางชีวิตเป็นวัยกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง กำลังหาเงินหาทอง สร้างฐานะ สร้างครอบครัว บั้นกลางชีวิต คนอยู่วัยประมาณ 30 ฮอด 50 60 นี่ก็ฟ้าวสร้างชีวิต สร้างฐานะ จาก 60 ขึ้นไปนี่ก็ฟ้าวหาบุญกุศล หาที่พึ่งทางบุญ บุญเป็นที่พึ่งได้ Puññāni paralokassmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกนี้โลกหน้า บ่แม่นเทศน์นี่ บ่ฟังเสีย คุยกันฟังกันก่อน ก็เสียว่าพระเวสสันดรนะ ว่าหันเรื่อง ยังมีแก่เดียวหันไปแล้วแต่พระเวสสันดรนะ พญาตานก็ไล่เรื่องก็ไปอยู่ป่าอยู่ดงต่อ ถ้าเมาในสมบัติ เรื่องเมาในทรัพย์สมบัติเป็นว่าลืมพ่อลืมแม่ ถ้าเมาในเรื่องศาสนา ถ้าเมาในทรัพย์สมบัติ ลืมศาสนา เมาตัวลืมกาย เมากายลืมใจ เมาเยอะลืมพ่อแม่ เมาสมบัติลืมศาสนา ถ้าเมาในสมบัติ เงินทองของเขา ลืมกินลืมทานกัน ลืมศาสนา
ฉะนั้นก็คุณยายก็ถือว่าเป็นได้บุญครับ ถึงแม้ว่าเพิ่นบ่มีบ่ได้บุญหลายแต่ว่าลูกชายแล้วก็มีบุญ มีกุศลบุญอีกเพิ่นมอบก็ได้เด้ บุญให้ก็ได้เด้โอนให้ก็ได้ ถึงก็ได้โอนก็ได้เพราะมันก็ให้กันได้ว่าเพื่อไว้บุญก็อยากจะให้เพิ่นได้ให้คนผู้นี้ได้ บุญของลูกชายก็สามารถโอนให้คุณพ่อคุณแม่ได้ คือจะเป็นผู้มีบุญผู้บุญมีวาสนา มีลูกชายที่บวชในศาสนาเป็นพระ มหาเถระเป็นพระผู้ใหญ่ แต่ก่อนนี่ก็ไปจำอยู่บนเด้แต่เด็กยังทำยกบนเด้ ทำยก ทำยกอำเภอ กุดจับเนี่ยกุดจับ จังหวัดอุดรนี่ทั้งคู่ทั้งทางเป็นวัดเป็นพระธรรมยุทธ์อะไรคือทั้ง วัดธรรมยุทธ์ แต่นี่ก็เยอะไปเยอะมากแต่มันดุเที่ยวไป แจกหางแจกเพศเที่ยวไปทำบุญทำทานเที่ยวไปเยอะมากครับมาจากมันดุ มาอยู่มันดุมันอยู่ป่าของช่อน มาอยู่ป่าเขาจะเป็นวัดขนาด แต่ว่าอยู่ถึงมาถึงที่กับสังสารา ราคา30 ล้าน เสียแล้วได้ไหมอ๋อนะครับ เสียแล้วยังอยู่อีกประมาณ10 ล้านไปแล้วก็ดีนะ อีก10 ล้านก็
มานี่แหละ
ประมาณ10 ล้านก็ไปแล้วประมาณ ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีภายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเมตาพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
อากาสิเมย
ติเมตาสาขาจาเมเปตานังปะกินังกัจจาภุเพกตามานุชารังนาเอรุนังวาโสโกวายา
วัญญา
ริเทวานานาตังเปตานามัตตายาเอวันติทันติยาตโยอายัญจะโกทักขินาทินาสังฆมิสุขจิติตาติการตังหิตายาสังฆา
โส
ปะกาปฏิโสยาติธัมโมจาอายังนิทัสสิโตเปตานาพุทธาจักตาอุลาราภลัจจภิกขุนามานุ
ปฏินัง
โลเมหิปุญญาปัสสุตังอนาปกันติ
ภวตุ
สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
ครับ ท่าน ปกติจะมาอะไร